สวัสดีครับ ผม Jirakit กาญจนวราภรณ์ครับ ชื่อเล่นชื่อบาเบลครับ ตอนนี้ผมอายุ สิบห้า ปีครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร หนัก ห้าสิบเก้า กิโลครับ ตอนนี้ผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนทิวไผ่งามครับ หลักสูตร English Program ครับ มาตรพิเศษของผมนะครับ ผมสามารถเล่นกระบองแบบบรูซลีได้ครับ และผมชอบเต้นครับ ชอบเต้นครับ ตอนนี้ผมกำลังฝึกฝนเล่นกีตาร์และร้องเพลงครับ งานอดิเรกของผมนะครับ ผมชอบตัดต่อวิดีโอ และผมมีช่อง YouTube ด้วยนะครับ ชื่อช่อง บี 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 Kids ที วี ครับ และพ่อลูกสามอครับ ที่ผมอยากจะเป็นนักแสดงนักร้องนะครับ เพราะผมเห็นว่าเป็นอาชีพที่สามารถทำได้ตั้งแต่เด็ก และผมรักที่จะเป็นและทำสิ่งนี้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย